สวัสดีครับ ผมพี่โฟกเองนะครับ วันนี้วิธีการขัดรองเท้าด้วยน้ำยาทำเองนะครับ ต่อมาจะมาเริ่มขัดกันเลยครับ ได้ แหก มีอุปกรณ์ง่ายๆนะครับ มีรองเท้า น้ำยาขัดรองเท้าทำเองนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ต่อมาให้ชุบน้ำยาครับ ชุบน้ำยา จากนั้นก็ มาขัดเลยครับ เงา เอาวับเงาวาวจริงๆด้วย เงาเหมือนเอากีวีขัดรองเท้า เอาเลยครับ อีกข้างหนึ่งเหมือนกันครับ โอเคครับท่านผู้ชม ประมาณนี้เงาสวยงามเงามันเลยนะครับ เงาฉ่ำด้วยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ เรื่องวิธีการขัดรองเท้าด้วยน้ำยา ขัดทำเองนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่ออย่าลืมดูวิดีโอของผม แล้วอย่าลืมติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย